สบายดีเนาะมูกเพื่อนท่านผู้ส้มเมื่อถูกกูถูกคนเดอ้อเมื่อนี้อ่าสี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวอตัตปือเดอ้อเมื่อนี้เดอ้อก็คือสี่เดี๋ยวไปยำไปยำอตัตปือเนาะอ่าก็คือวางแผนไว้แหละว่าปีใหมเ่เละกว่าสี่ในเมื่ออตัตปือก็ผู้ดีมีโอกาสในเมือ่อกับลูกสาวสองคนเนาะก็คือน้องแก้มหอมเออในเมื่อนำกัน พร้อมไปแล้วบ่น้องแก้มว่าพร้อมแล้วกะพากันไปเนาะส่วนว่าทั้งด้านล้างในรถกันนี่กะผู้คนกับบุหรีหนน่กันได้เนาะกะถือว่าบ่งแออัดปันได้แต่ครับบ๊องบึงปีรถปีรถข้องพ่อหน่กัแมนแสนหนึ่งเนาะปากเสียอัตะปื้ธเนาะอ่าสำหรับคนหน่อยแมนบริษัทขา,าเนาะเอออ่ะกันพร้อมแล้วกะเซิร์กันไปติดตามเลยเนาะ เที่ยวไปตามตะวันบุวกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจงายความท,ที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูแช่น้ำแล้วเดินต่อไปเธอสอบหา นภากลุ่มครอบซ้ายลมพงรอบไว้สายใจไหลลูล่สู่สวรรค์เทียงของกินทันบนมันไปใหญ่ท่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นุก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เราบอกให้รู้ให้ดูความจริงจริงเพื่อสื่อใจ โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกบุ่มเรืองก็คงจะไม่โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจนั่นและใสวัดความ,มรุ่งเรืองมีเพทาณนาภาทำงานสายทานที ไม่ปอมของ,องตงามทางนีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิงในตัวเรา ตอนนี้เขากะไก่สิมหอดจุดไม้ไปลายทางเข้าพองแล้วเนาะเออนี่กะน้องแก้มนาะกะขี่รถเมื่อยจนรับเนาะเออตัวเองกับวัวนอนไายเออลมพัดพัดตารับเนาะอ่ะอีกแบอีกบดบดเนาะกะบยีหอดจุดไม้ไปลายทางและอยู่ที่อัรตเบือแล้วเนาะเออตัวเราให้ผาลาฟี่เติบ์ฟอยู่บนเดม่าเนี่ย เดีเอาก็ะมะฮดติดไม้ปลายทางเสร็จีเรียบร้อยแล้วในตอนนี้เนาะคือคูอรถอาเจี้ยปืของพ่อเนาะน้องไปเลยน้องแก้มพร้อมลงไปเลยตั้งดันลุงมกามีน้องสาวเนาะน้องสาวกับมะฮับมาฮับแล้วเนาะเพป็นกะมากับลูกชายของเป็น อ่ะขอขอบใจตามสุสมเมือ่อถูทุกคนเด้อที่ติดตามคขอบสมเราจะตดจนนะจบเนาะอย่างไรก็ขอบใจในนเจ้าลายจะคอยเปาะกันใหม่ในคลิปหน,ะนะ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวค้า่าสบายดี